เมียว เฮ้ไว้ทุกคนผม ryujou เองนะฮะ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้พูดมาหลายคลิปเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ลองทำคลิปที่แบบว่าลองไม่พากย์เสียงดูครับ ก็เลยเป็นคลิปของโจแฟมิลี่ที่อยู่ในปัจจุบันนี่แหละ ถ้าใครได้ติดตามซีรีส์นี้ของผมเนี่ยตอนล่าสุดเนี่ยมันก็มีตัวละครใหม่ขึ้นมานะ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาวาดตัวละครตัวนั้นแล้วก็บ่นไปพร้อมๆกันนะฮะ ไปเลย ตัวที่ตัวละครที่เราจะมาวาดวันนี้เนี่ยมันชื่อว่า ปิปิปิผินพิ ปินผินพินปรินพิ พิ ชื่อ PinnPrinz นั่นเองนะครับผม หรือจะเรียกว่าปิ่นปิ้นก็ได้นะครับผมง่ายๆ <laughs> แล้วแต่ใครจะเรียกเลยก็ได้นะครับ โดยตัวละครนี้เนี่ยผมอยากให้มันเป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ในบ้านของ ryujou นะครับผม ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็มี ryujou แล้วก็เซโจที่เป็นคนปกตินะ เรียกว่าคนปกติแล้วกัน แล้วก็มีน้องชิโนโกะนะครับผมที่เป็นผีมาก่อนนะฮะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยจากผีก็เริ่มมาเป็นแม่มดแล้วมั้งเนี่ย เริ่มใช้เวทมนต์ใช้ไสยศาสตร์แล้ว <laughs> ผมก็เลยนำน้องปิ่นปิ้นคนนี้แหละเข้ามาในบ้านของ ryujou นะฮะ โดยตอนที่ออกแบบเนี่ยผมอยากให้มันเป็นแมวนะครับผม ก็เลยลองไปหาเล็บในเน็ตต่างๆนะครับผม โดยเรื่องนิสัยของตัวละครนี้ผมอยากให้มันดูซ่าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าในบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครแบบซ่ามากๆอะไรเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เรื่องทรงผมเนี่ยอยากออกแบบให้มันดูฟูๆไม่เรียบร้อยนิดนึงนะฮะ จะได้ดูแบบซุกซนอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยหางที่มันฟูๆนะครับผมเหมือนกับออกแนวเหมือนหมาป่านะ แต่จริงๆมันเป็นแมวนะ คือแมวหางฟูๆไงเคยเห็นไหม แล้วตรงมือกับขาเนี่ยเมื่อเขาเป็นสัตว์มาก่อนเนี่ยผมก็ไม่อยากทิ้งความเป็นสัตว์ทั้งหมดแล้วก็เก็บไว้แค่หูกับหางนะครับ ก็เลยยังอยากให้ตรงแขนกับตรงเท้าเนี่ยมันจะมีเหมือนรอยขนอยู่อะไรอย่างเงี้ยให้อารมณ์แบบว่าใส่ถุงมือแล้วก็ใส่ถุงน่องอยู่อะไรอย่างงี้ไง แล้วพอออกแบบเรื่องหน้าตาทรงผมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองมาวาดเสื้อผ้าดูนะฮะ โดยเสื้อผ้านี่เนี่ยผมได้เรฟมาจากชุดเมดนะครับผม แล้วก็มาปรับนิดหน่อยให้มันดูพลิ้วมากขึ้นนะฮะ อย่างตรงกระโปรงเนี่ยก็เปิดไปเลยนะฮะ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นแทนนะครับผม เพราะว่าแมวเนี่ยมันจะชอบขยับนู่นนี่นั่นวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ทำตัววิ่งไววิ่งไววิ่งไวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าให้มันใส่กกนมันจะดูแบบ มันจะไม่พลิ้วอะนะ มันจะดูไร้ยางอายไปนิดนึงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แล้วก็มีตรงคอเนี่ยคล้ายๆกับปลอกคอแมวนะครับผมที่เป็นกระดิ่งนะฮะ ก็นั่งวาดวาดไปเรื่อยๆอยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มนะครับผมไม่มีอะไรมากหรอกครับ จริงๆก็ไม่อยากเพิ่มรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เราต้องวาดบ่อยอะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้แบบว่าดูวาดง่ายๆอะไรอย่างงี้ครับผม ต่อมาที่สำคัญเลยนะครับผมเป็นเรื่องของสีนะครับ เรื่องสีเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะถ้าใครจะฝึกออกแบบนะครับผมว่าจะวาดตัวละครทำเพลททำงานเกี่ยวกับออกแบบอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งคู่สีที่มันเหมาะสมเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้ผลงานมันออกมาดูดีแล้วก็เข้ากันนะครับผม อย่างของผมเนี่ยจะใช้สีโทนแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม เพราะว่าในบ้านของ ryujou เนี่ยมันจะไม่มีใครใช้โทนสีนี้กันเท่าไหร่นะ อย่าง ryujou ก็จะเป็นอ่าโทนสีผมเรียกว่าสีเซรามูนอะ <laughs> แล้วก็อย่างเซโจก็จะเป็นเหลืองกับม่วงเนาะ แล้วก็ของชิโนโกะเนี่ยจะเป็นฟ้ากับชมพู บางคนจะถามว่าสีพวกนี้มันจะหาจับคู่จากไหนอะไรเงี้ย ก็ง่ายๆเลยครับ หาในเน็ตนะครับผม อย่างของผมเนี่ยจะหาสีแดงสีน้ำตาลผมก็พิมพ์ไปว่า red brown color combo แค่นี้แหละครับผม แล้วมันก็จะมีสีให้เรามาเลือกเต็มไปหมดเลย เราก็เลือกเอาว่าเราอยากจะใช้สีโทนไหนนะ พอได้สีมาแล้วเนี่ยเราก็กระจายสีพวกนี้เนี่ยไปตามองค์ประกอบต่างๆในตัวละครของเรานะครับ ก็กระจายไปทั่วๆตามความเหมาะสมเลยผสมผสมกันไปนะครับผม พยายามกระจายสีให้มันแบบว่าเออสมดุลกันในตัวละครนะ เช่นลายผมหางชุดที่คาดต่างๆปลอกคอตาของตัวละครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระบายระบายไปนะครับผม เวลาทำอะไรพวกนี้ผมไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับผมก็แค่วางวางวางจับวางจับวางจับวางอะไรอย่างเงี้ยตามอารมณ์ของผมนั่นแหละ ที่จริงผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ พวกนี้ผมแค่มาเล่าวิธีการออกแบบตัวละครตัวนี้เฉยๆนั่นแหละนะ น้องตัวนี้ก็เป็นน้องปิ่นปิ้นของเรานะครับผม เป็นแมวน้อยตัวใหม่ของบ้าน ryujou นะฮะ ซึ่งจริงๆจะมีเนื้อเรื่องต่อจากนี้อีกแหละ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีเวลามาทำนะครับผม ช่วงนี้ก็เรียนก็ เฮ้ย แค่ส่งงานก็เหนื่อยแล้วครับ จะมานั่งทำคลิปเล่นกงเล่นเกมอะไรอีก เออ มีเรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามาเยอะแยะนะครับผมในช่วงเวลานี้นะฮะ ก็ยังไงก็ยังขอฝากให้ทุกคนติดตามผมนะครับผม แล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับผม ขอให้กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม มันเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆจริงๆ แล้วก็คลิปแนวนี้เนี่ยก็จะเดี๋ยวหลังๆก็จะมาทำเพิ่มอีกนะครับผม เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่าชอบนะในการมาเล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็คลิปหน้าจะเป็นตัวละครตัวไหนจะเป็นอะไรยังไง หรือว่าอยากให้ผมวาดตัวอะไรก็รอติดตามก็ได้นะครับผม แต่จริงๆเนี่ยรายการนี้เนี่ยผมอยากเปลี่ยนเป็นเริ่มการออกแบบตัวละครมากกว่านะครับ เพราะคิดว่ามันน่าจะสนุกกว่านะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心。